สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ Unique Car Autos ช่องของคนรักยานยนต์และยานเกราะ วันนี้เราจะพาคุณไปดูสุดยอดรถถังรุ่นใหม่ของไทย โมเดล T-55 AMV 2026 ติดขีปนาวุธที่ถูกลือว่าอาจจะเข้าประจำการในไทย พร้อมราคาที่หลายคนจับตามองห้ามพลาดครับ สวัสดีครับผมชื่อผู้พูดจากช่อง Unique Car Autos วันนี้เรามีข่าวเด็ดมาเล่าสู่กันฟังมาดูกันว่าเจ้า T-55 AMV 2026 รุ่นติดขีปนาวุธ คืออะไรทำไมถึงน่าสนใจ และราคาตอนนี้เขาว่ากันเท่าไหร่ เริ่มจากพื้นฐานกันก่อนรุ่น มาตรฐานของ T-55 ถูกพัฒนาโดยสหภาพโซเวียตตั้งแต่ยุค 1950-60S และได้มีการอัปเกรดหลายเวอร์ชัน เช่น T-55M T-55MV เป็นต้น ซึ่งมีระบบขีปนาวุธหรือมิสไซล์ติดตั้งเพิ่มขึ้นด้วย Army Recognition เจ้า AMV ที่ว่านี้ก็ถูกอ้างถึงว่าเป็นเวอร์ชันอัปเกรดใหม่ล่าสุด หรือรุ่นสมมติ ซึ่งอาจรวมเอาคุณสมบัติพิเศษ เช่นบูรณาการแพ็กขีปนาวุธ ชุดเกราะเสริม ระบบอิเล็กทรอนิกส์ทันสมัย และการปรับปรุงด้านเครื่องยนต์ โดยถูกพูดถึงว่าอาจจะเข้าสู่การใช้งานของ Royal Thai Army ภายในปี 2026 มาดูคุณสมบัติคร่าวๆกันครับ ระบบขีปนาวุธ เวอร์ชันอัปเกรดของ T-55 มักมีการติดตั้งขีปนาวุธ หรือระบบนำวิถีเลเซอร์เช่น รุ่น Bastion at 10 เป็นต้น Army Recognition เกราะเสริม มีการเสริมเกราะแบบ Reactive Armor หรือ Passive Armor เพื่อเพิ่มความทนทานต่อการถูกยิง เครื่องยนต์ อัปเกรดเครื่องยนต์จากรุ่นเก่าเพื่อเพิ่มแรงม้าและความคล่องตัว ระบบอิเล็กทรอนิกส์ เพิ่มชุดเซ็นเซอร์ควัน ระบบตรวจจับ วิสัยทัศน์กลางคืนเพื่อการใช้งานในสนามจริง ยานพาหนะโดยรวม แม้จะเป็นตัวยกเครื่องของรถยนต์รุ่นเก่า แต่สามารถต่อยอดใช้ในยุทธวิธีได้เช่นกองทัพไทยอาจเลือกใช้สำหรับภารกิจเฉพาะ แล้วทำไมกองทัพไทยถึงอาจสนใจรุ่นนี้ ราคาเมื่อเทียบกับรถถังหลักสมัยใหม่ ที่ใช้งบประมาณมหาศาลการอัปเกรด T-55 เดิมอาจเป็นทางเลือกที่คุ้มค่า ยุทธวิธีรถถังรุ่นนี้อาจถูกใช้ในบทบาท รองหรือบทบาทเสริมไม่ใช่แทนรถถังหลักทันที อัตราความเสี่ยงต้นทุน การนำรุ่นอัปเกรดเข้าประจำการอาจมีต้นทุน และความเสี่ยงน้อยกว่าการจัดหารถถังใหม่ทั้งหมด แต่ตอนนี้เรื่อง ราคาเป็นข้อมูลที่ยังไม่ยืนยันอย่างเป็นทางการครับ มีการกล่าวอ้างในแวดวงข่าวทหารว่า T-55 AMV 2026 สำหรับตลาดไทย อาจมีราคาประมาณ X ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อคัน ตัวเลขที่พูดกันอยู่ ซึ่งหากแปลงเป็นบาทไทย ก็ขึ้นอยู่กับอัตราแลกเปลี่ยนณช่วงเวลานั้น อย่างไรก็ตาม ผมยังไม่พบเอกสารเปิดเผยชัดเจนว่าราคาที่แน่นอนคือเท่าไหร่ ดังนั้นผู้ชมควรเข้าใจว่าตัวเลขราคาในข่าวตอนนี้คือ ราคาโดยประมาณ ที่อาจเปลี่ยนแปลงได้ยังไม่มีเอกสารสัญญาเปิดเผยสำหรับรุ่นนี้โดยเฉพาะในไทย พูดถึงข้อดีและข้อจำกัดของโครงการนี้ ข้อดี ต้นทุนอาจต่ำกว่าการซื้อรถถังใหม่ ใช้โครงสร้างเดิมที่มีอยู่แล้ว ลดระยะเวลาในการจัดหา เหมาะกับบทบาทเสริมในกองทัพเช่นการลาดตระเวน ตอบโต้ภัยคุกคามเฉพาะจุด ข้อจำกัด แม้จะอัปเกรดแต่ฐานพาหนะรุ่นเก่าอาจยังมีข้อจำกัด ด้านการป้องกัน ความเร็วเมื่อเทียบกับรถถังสมัยใหม่ หากใช้บทบาทรถถังหลักอาจเจอข้อจำกัดด้านยุทธวิธี ข้อมูล supply แบบเปิดมีน้อยมากทำให้ขาดความชัดเจน มองไปข้างหน้าหากโครงการนี้เกิดขึ้นจริงในไทยภายในปี 2026 ก็อาจเกิดผลกระทบหลายด้าน กองทัพไทยอาจมีตัวเลือกยุทโธปกรณ์ที่เพิ่มเติม ด้วยต้นทุนที่พอประมาณ ภูมิภาคอาเซียนอาจจับตาการเคลื่อนไหวของไทย ในด้านรถถังและยุทธปัจจัย การอัปเกรดรุ่นเก่าให้ทันสมัยอาจเป็นแนวทางที่รัฐอื่น ๆ พิจารณาเช่นกัน สุดท้ายผมอยากฝากไว้ว่าถึงแม้ข่าวเกี่ยวกับ T-55 AMV 2026 จะน่าสนใจแต่ทุกข้อมูลตอนนี้ยังอยู่ในช่วงของข่าวลือ รายงานเบื้องต้น อย่าเพิ่งถือว่าเป็นข้อเท็จจริงทั้งหมดจนกว่าจะมีการยืนยันจากแหล่งทางการ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม subscribe ช่อง Unique Car Autos เพื่อไม่พลาดข่าวสารยานยนต์ยานเกราะและอัปเดตสุดพิเศษ ในอนาคตครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ